ความบรรลัยที่ไม่อยากเจอในงานวิ่งครับเอาครับวันนี้โค้ชหนึ่งกลับมาอีกแล้วครับทีนี้มาดูว่าสิ่งที่โค้ชหนึ่งไม่อยากเจอในงานวิ่งมีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกครับ ปวดขี้ครับ
โอ้
โลแรกยังพอทนครับ ปวดโล10นี่พอเลยครับผม
โอ้ข้อสองครับผม
ตะคริวครับ ประมาณโลที่35ครับทรมานมาก
ไม่เคยเป็นนะตะคริวในมาราธอน
ใช่ผมก็ไม่เคยครับเพราะผมวิ่งไม่ถึงครับ
<laughs> สามครับผม
เข้าผิดช่องครับ ตอนเข้าเส้นชัยครับผม แต่มันผิดพลาดกันได้ครับบางทีมาเหนื่อยๆหมดแรงนี่เราไม่ได้ดูตัวเลขด้านบนช่อง mini half อะไรอย่างเงี้ย
บางทีสตาฟเรียกเราเข้าใจผิดนะบางทีนะเป็นกันได้อันนี้แต่ก็รู้สึกไม่ดีนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่เขิน
ข้อสี่ครับผม
ข้อสี่หลงครับหลงทาง ที่ผมเป็นบ่อยครับ พี่เขียวพี่เขียว
ก็บรรลัยจริงๆนะ
บันไลใช่ครับ
หลงทางนี่ยากเลยครับเสียเวลาเสียระยะทางเสียกำลัง
ไปเจอหน้าคนหลายใจ เจอทีไรบรรลัยทุกที
ความบรรลัยไหนที่เพื่อนๆไม่อยากเจอคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวไปตอบทุกคอมเมนต์เลย